สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูหมูสับผัดพริกขี้หนูแบบง่ายๆและอร่อยมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นให้คุณเตรียมหมูบดหรือหมูสับ ต่อมาให้คุณเตรียมพริกขี้หนู เมื่อคุณได้พริกขี้หนูแล้วให้คุณนำพริกขี้หนูมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมกระเทียม ให้คุณนำของหนักมาทุบๆกระเทียม ให้คุณนำเปลือกกระเทียมออกทิ้งไป ให้คุณใช้มีดหั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำกระเทียมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่หมูสับหรือหมูบดที่เตรียมไว้ตำลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่น้ำปลานิดหน่อย ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งหมูบดหรือหมูสับเกือบสุก ให้คุณเติมน้ำเปล่านิดหน่อยเพื่อให้หมูนุ่มขึ้น ต่อมาให้คุณใส่พริกขี้หนูที่เตรียมไว้ตำลงไป ให้คุณปรุงรสด้วยน้ำตาล ต่อมาให้คุณใส่ผงปรุงรสรสหมู ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรส ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณตักผัดหมูใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะเมนูหมูผัดพริกขี้หนูแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ